นับว่าเป็นอีกหนึ่งแนวคิดดีๆของผู้อำนวยการโรงเรียนแห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดมหาสารคามนะคะที่เขาได้ปลูกฝังค่ะคุณผู้ชมแล้วก็สอนให้เด็กๆนี่นะคะเลี้ยงปูนาเพื่อต่อยอดสร้างอาชีพในอนาคตถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ มาแล้วเห็นไหมคะน้องๆนี่นะคะเขาถือถังมาด้วยเนี่ย ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้คือน้องๆนักเรียนโรงเรียนหนองข่าหนองคูโปโลอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะคะช่วยกันไปจับปูจากท้องนานี่เลยเพื่อนำมาเลี้ยงในบ่อปูนะคะที่ทางโรงเรียนได้จัดขึ้นเป็นศูนย์การเรียนรู้วิถีชีวิตปูนา นางสาวปลื้มจิตประเสระกังนะคะเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนแห่งนี้เนี่ยเล่าให้ฟังว่าได้มีแนวคิดในการฝึกอาชีพเลี้ยงปูนาให้แก่นักเรียน เพราะพบว่าพื้นที่โดยรอบโรงเรียนค่ะคุณผู้ชมก็จะมี4หมู่บ้านที่มีอาชีพทำนาแล้วก็มักเจอกับปัญหาปูนากัดกินกล้าข้าว ซึ่งชาวบ้านเนี่ยเขาก็จะไปจับปูนาเพื่อนำไปทำเป็นอาหารแล้วก็เอาไปขายสร้างรายได้ ทางโรงเรียนจึงนำแนวคิดนี้ค่ะมาเปิดเป็นศูนย์การเรียนรู้ให้แก่เด็กนักเรียนนะคะให้เรียนรู้ถึงวิถีชีวิตของปูนาตั้งแต่การเลี้ยงไปจนถึงการแปรรูปแบบครบวงจรเพื่อต่อยอดเป็นอาชีพเสริมในอนาคตค่ะ โดยเขาได้จัดแบ่งเวรเป็นกลุ่มๆนะให้สลับกันมาดูแลปูนาเลยแล้วก็ให้นักเรียนนี่นะคะทำน้ำพริกปูนาสมุนไพรด้วยก็ฝึกกันทำนี่แหละ โดยทุกวันนะคะคุณผู้ชมเนี่ยแต่ละกลุ่มทุกคนเลยก็จะมีส่วนร่วมในทุกขั้นตอนตั้งแต่เลี้ยงไปจนถึงขั้นตอนการทำน้ำพริกซึ่งเป็นสูตรเด็ดลับเฉพาะของโรงเรียนหนองข่าหนองคูโปโลเสร็จแล้วก็เอาไปขายได้ในราคากระปุกละ35 บาทหรือว่า3กระปุกร้อยนั่นเองค่ะเห็นแบบนี้แล้วใครสนใจคุณผู้ชม มาอุดหนุนฝีมือของเด็กๆกันได้นะคะน้ำพริกปูนาฝีมือพ่อครัวแม่ครัวรุ่นจิ๋วก็ติดต่อไปได้เลยนะคะทางท่านผู้อำนวยการโรงเรียนค่ะในพื้นที่ที่ทีมงานของเราขึ้นเบอร์โทรศัพท์ให้บนหน้าจอแล้วนะคะก็ช่วยอุดหนุนน้องๆหนูๆกันได้ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทาง Online ของ TNN ช่อง 16 นะคะเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ